คนเกิดวันพุธกลางวันได้ไพ่ Magician ราชินีถ้วย King of Pentacles อัศวินเหรียญ อัศวินดาบนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่า คนเกิดวันพุธกลางวันมีความสามารถพิเศษ เมื่อไพ่ Magician ขึ้นมาไอเดีย ความรู้ ความคิด หรือสิ่งที่เรามีลางสังหรณ์จะแม่นยำ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานมักจะมีคนมาปรึกษา หรือการจัดการของคนวันพุธกลางวันจะได้ดีเป็นพิเศษ ในเรื่องของความรู้ การสอน การพูด การติดต่อ การประสานงาน โดยเฉพาะ Magician โลกออนไลน์ โลกโซเชียล สื่อสารทุกชนิดจะได้ดี หรือคนที่นะครับทำงานอยู่แล้วจะมีงานเสริม โดยเฉพาะคิงเหรียญ อัศวินเหรียญ ใจใหญ่ ใจกว้าง การลงทุน มีกำไร หรืออยู่ดีๆ ก็มักจะมีคนมาชักมาชวนนะครับ ออกการเงินการทองให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เพียงแต่อาศัยความรู้ความสามารถ หรือการที่รู้จักคนเยอะของคนวันพุธกลางวัน มาเป็นหุ้นส่วนช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะครับ จะมีงานใหญ่สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน คุณใช้ศักยภาพ ลุยอัศวินดาบ คือมีความมุ่งมั่น ใครทำงานหลายหลายหลายอย่าง โดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ในช่วงของนะครับ การตัดสินใจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการเปลี่ยนแปลงจะเหมาะสมไหม ต้องบอกเลยครับ ดวงคุณมาถึงแล้ว ในเรื่องการเงินการทองครับ ถ้าไพ่อัศวินเหรียญคิงเหรียญขึ้นมาขนาดนี้ คุณจะได้รับเงินใหญ่ คุณจะมีการเงินการทองเข้ามา การจองของลูกค้า หรือการโอนเก็งกำไรซื้อทรัพย์สินสิ่งต่าง ดวงดีครับ เก็งทองทองก็ขึ้น เก็งทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นหุ้นนะครับ จะมีสิ่งที่ดี หรือแม้กระทั่งโชคลาภดวงดีเป็นพิเศษครับ กับสามตัวท้าย เบอร์โทรศัพท์ ให้โชคให้ลาภ เรื่องของความรักครับ คุณจะเป็นผู้ที่ดี ผู้นำพ่อบ้าน แม่บ้าน หรือคนในครอบครัว คุณจะมีความสามารถช่วยเหลือทุกคน ใครมีความทุกข์ความกังวล คุณช่วยเหลือทุกอย่าง การวางแผนให้กับคนที่เรารัก หรือแม้กระทั่งคนรักวางแผนให้กับเรา เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับ ลูกหลานบริวารก็จะเป็นคนที่มีคนมาหา มีคนมาติดต่อ เพราะฉะนั้นลูกหลานก็เป็นคนเก่ง มีฝีมือก็เรียกว่าได้ดีทุกอย่าง คนโสดครับ พบรักแน่นอนครับ Magician ราชินีถ้วย คารมเหลือร้าย ช่วงนี้มีแฟนคลับ มีคนรู้จัก มีคนขอเบอร์ ขอไลน์หรือการติดต่อ เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยครับ คนวันพุธกลางวันนะครับ ที่โสดอยู่จะไม่เหงาต่อไปแน่นอนครับ มีดวงของความรักทันวาเลนไทน์นี้แน่นอน เพราะฉะนั้นแต่งตัวให้สวย แต่งตัวให้หล่อ พูดให้เพราะนะครับ ความรักมาถึงแล้วครับ แง้มเปิดประตูให้คุณแล้วครับ เรื่องของสุขภาพครับ แข็งแรงครับ อัศวินดาบ เพราะฉะนั้นแปลความหมายว่า ดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นที่สุด มีบ้างครับ ผิว sensitive คือบางเพราะ Magician ไวต่อความรู้สึก เพราะฉะนั้นใครบางคนอาจจะมีนะครับแพ้นู่นแพ้นี่บ้างครับ แต่ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่นะครับ บอกได้เลยครับ จะแข็งแรง ดีวันดีคืน เพราะว่าอัศวินดาบหมายถึงความแข็งแกร่ง ให้ทำบุญนะครับ กับอาหารของกินนะครับ ให้กับนะครับคนที่ยากไร้หรือว่าเรามีเงินมีฐานะก็ไปช่วยเหลือนะครับ ให้กับเด็กบางคนที่ฐานะไม่ดีแต่เรียนดี เพราะฉะนั้นไปส่งเรื่องของทุนการศึกษาให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสจะดีมากครับ ยังไงเงินทองเข้ามาเต็ม ช่วงนี้ต้องบอกว่าดวงดีมากครับ ใช้สิ่งต่างที่ดีให้เป็นประโยชน์นะครับ